ทั่วไทยที่ไหนก็มีมะลิ
วันนี้นะครับมาสะพานชุมชนซอยโบราณ จะมาหาร้านกาแฟตามฝันนะฮะได้ข่าวว่าเจ้าของเป็นอาร์ตไดด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า สวัสดีครับพี่แมว
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่มาเยี่ยมอีกครั้งนี่ร้านเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นบอกว่าจะทำร้านตามฝันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เป็นไงตกแต่งไปเยอะไหม
ก็ใช้อาชีพเดิมอะค่ะ เป็นอาร์ตไดก็มาตกแต่งเอง
อ๋อดีนะแล้วขายกาแฟเป็นไงรายด้งรายได้
ค่ะ รายได้ดีค่ะ ก็ไม่กี่เดือนก็คืนทุนแล้ว
คืนทุนแล้วโอ้แล้วก็กำไรมาตกแต่งร้านได้ด้วย
ค่ะ ได้
โอ้ดีจังเลยฮะแล้วเป็นไงฮะพอตกแต่งแล้วยังคงใช้เหมือนเดิมอยู่
ค่ะ ก็ใช้สัญลักษณ์เดิมอะค่ะเพราะว่าเอ่อมั่นใจว่าอร่อยเป๊ะทุกแก้ว
อืม แล้วเป็นไงฮะพอเปลี่ยนร้านในฝันและขายกาแฟมีเวลามากขึ้นไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะ ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น แล้วก็แฟนก็มาช่วยขายด้วย
โอ้ยดีจังเลยเห็นแล้วมีความสุขนะครับมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงถ้างั้นเดี๋ยวผมอุดหนุนกาแฟสักแก้วหนึ่งนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ดีใจจังเลยนะครับขยายร้านตามฝันได้เลยนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะฮะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเราก็มีกระเช้านมตามะลิมอบแทนคำขอบคุณให้ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาชิมนะครับอยู่นี่ชุมชนสะพานซอยโบราณนี่นะครับ
สนใจธุรกิจรถเข็นกาแฟโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยนมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมัน
เบื่ออาหารจังเลยเนาะไม่มีตังค์แต่อยากกินอะไรอร่อยๆอะทำไงอะ เงินเดือนหนูหมดแล้วนะเจ้ จ่ายค่างวดรถไปหมดแล้วด้วยอ่ะ จ่ายค่าบ้านไปหมดแล้วอะ
เงินเดือนเพชรไม่ออกเลยอะเดือนเนี้ย
ว้ายังไงก็คงอดกินนะสิ
เครียดอะไรกันเหรอพวกเรา
อยากกินไปกินอะไรอร่อยๆอ่ะ
อยากกินอะไรกันล่ะ อาหารญี่ปุ่นเหรอพี่มีวิธี ที่นัดตี๋อ้วนไว้วันนี้ไปกันเลยไหม ไป แล้วเจอกันตี๋อ้วน
อิเลเชนเบเซโอ้โหคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับกวนที่เขียนมาขอวันนี้เหมาะมากนะครับบอกว่าอยากจะกินซูชิอาหารญี่ปุ่นนะครับวันนี้ผมมามาที่เฮโรคุซูชิต้นตำรับนะฮะซูชิสายพานจากญี่ปุ่นรับรองว่าอิ่มหนำสำราญเรียกได้ว่าอิ่มจังตังอยู่ครบเดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้เฮโรคุซูชิเขาจัดอะไรไว้ให้ทานบ้างเฮ้ย
วันนี้กวนซอสแซบยกขบวนจัดเต็มขอมากินซูชิร้านเฮโรคุซูชิก็เลยจัดหนักแบบขนกันมาเป็นกองทัพข้าวปั้นหลากหลายหน้าตาอย่างข้าวปั้นหน้าเป็ดลมควันย่างข้าวปั้นหน้าหมูย่างเกาหลีข้าวปั้นหน้าแซลมอนซอสหวานหรือจะเป็นข้าวพันสาหร่ายไข่กุ้ง สุดอลังการกับโฟกาชิ้นโตๆแล้วต่อด้วยเมนูซาชิมิหลากหลายสีสันของสดๆอย่างปลามาคุโร่ปลาฮามาจิถ้ายังไม่หายติดคอก็ซดซุปมิโซะหัวปลาร้อนๆต่อด้วยของเบาๆกับไข่ตุ๋นหอยเชลล์โอ้ยตบท้ายด้วยของหวานกับซากุระครีมกินกันให้เต็มที่มื้อนี้ตีจัดให้โอ้ยเยอะจริงๆ
มาแล้วครับก๊วนนี้นะฮะโอ้โหหลังจากที่ประชุมกันเรียบร้อยใช่ไหมครับก็ได้มานั่งอยู่บนโต๊ะร้านที่ตัวเองอยากทานทั้งก๊วนเลยพร้อมแล้วเตรียมตัวหนึ่งสองสามลุยเลย และพิเศษนะครับคุณผู้ชมอันนี้วันนี้ก๊วนที่มานี่ครับ signature ของร้านนะครับเขาเรียกว่าซูชิโฟกาก็คือเป็นตับห่านนั่นเองนะฮะแล้วก็มาทำเป็นซูชิที่สำคัญนะฮะ พวกชาเขียวอะไรนี่เขาเติมไม่อั้นนะครับที่นี่สบายเลยโอ้โหนี่ตับตับห่านครับ
ตับห่าน
อือหือ อันนี้ก็เป็นซูชิหน้าปลาไหลย่างญี่ปุ่นนะครับโอ้โห ป๊าบอือหือ เป็นไงโอ้ยดูหน้า โอ้โหหน้าแบบ อยากมากินฟรีแล้วก็ท้ายรายการเนี่ยมีให้ร่วมสนุกด้วยมากินฟรีแบบนี้ได้อ่ะคนละถ้วยรับเลยมีทั้งหมดห้าสาขามีที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ สาขาแรกก็จะเป็นสาขาสยามดิจิทัลเกตเวย์ค่ะ สาขาที่สองก็จะเป็นสาขาเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ สาขาที่สามก็จะเป็นสาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ สาขาที่สี่ก็จะเป็นสาขาเอ่อเซ็นทรัลบางนา และที่นี่สาขาล่าสุดเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ
อืม ครับอยู่ชั้นเจ็ดนะฮะคุณผู้ชมก็แวะมาชิมได้
ร่วมสนับสนุนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสามร้อยเก้าสิบเก้าวันจากธนาคารออมสิน Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบ็คโฮ น้ำส้มสายชูตรา คิว พี
ทางเฮโรคุซูชิเนี่ยแจกบัตรกำนัลให้ห้าใบนะฮะเพียงแต่คุณเข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจของเฮโรคุซูชิแล้วก็มากดไลค์ในแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวนะครับและตอบมาว่าคุณดูรายการนี้วันที่เท่าไหร่นะครับเท่านั้นคุณก็มีสิทธิ์รับบัตรมาทานฟรีๆเลยนะฮะวันนี้พวกเรานะฮะต้องขอขอบคุณ เฮ้เอ้ามอบให้เลยนะครับขอบคุณครับ